อะไร
อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
อยู่นี่ไง
ไม่ใช่อยู่ฝั่งเทพหรือมาร
ตัวนี้เหรอ
อืม
มันจะรู้ไหมเนี่ย
ยังไม่มีฝั่งอะดีไปรับไอ้นี่ก่อน
หรอ
อยู่ฝั่งเลือกอะให้เลือกก่อน อยากอยู่เทพหรือมาร
อันนี้แล้วกัน
โอเค
มันเลือกไม่ได้มันใช่เวลาปะ
นี่นะเหยียบหัว เหยียบหัวนี่ <laughs> เฮ้ยทีนึงทีนึงเต็ม ปั๊บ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 มานี่มานี่มานี่
อ้าย
เฮ้ยเคยเห็นคนมีปลาไหม
อ้าย
เคยไฟเอาตาย
โอ๊ยโอ๊ย
โดนตาย เอ้าทำไมตายอ่ะ
นึกว่าขาไม่
ตายข้างกันด้วย
I love you キュンとするこの心も I love you 初めて見せた素顔
ตอนท้ายกดชิป
ไม่ได
มัน้ได้วิ่งมาดี เวลาจะขึ้นน่ะกดกระโดด
ฮะ
กดกระโดดแล้วก็กดชิป ตอนกระโดด กดมันไม่ตรงอ่ะกระโดดตรงๆ
จริงวะเนี่ย
อ้าวไม่จริงอ่ะ เราเป็นพันธมิตรที่ดีต่อกันดีกว่า เราอย่าไปชนเลยมันไม่ดีหรอก
เหรอจำคำพูดนะจำไว้นะเออจำไว้
ไม่ชนหรอก จำไว้พี่จะไม่ชนโอเคปะ
เออ จำไว้เลย
พี่จะไม่ชนเราโอเคนะ
เออโอเค
ตามนั้น ระวัง
อะไร
มีคนเก็บไปแล้วระวังระวัง
ไหนอะ
ระวังระวัง
เออ
นั่นไงมีคนชนแล้ว เดี๋ยว
ใครอะ
พี่ดูทางให้เดี๋ยวพี่ดูทางให้
โอ๊ ย
พี่ดูทางให้ใครอะ
โอ๊ย
ใครชนบอกมา บอกมาใครชน
ยังมาพูดอีก เกลียด
ไม่พี่ไม่ได้ชนนะ
เหรอ
พี่เสก
I love you キュンとするこの心も I love you 初めて見せた素顔
ดูให้ดีความเสียว
I love you キュンとするこの心も I love you 初めて見せた素顔
มาแล้วมาเร็วมาเร็ว
อย่ามายุ่ง อ้ายไป
ตายอะไรวะเนี่ยทำไมตายอย่างนี้ ทำไมตายเนี่ย ยังไม่ทันทำอะไรทำไมตายแล้ว ดูวิธีการหลบอาจารย์ โอ้โธ่กิ้งก่ามันจิบจิบนี่ นี่ดู อาจารย์เลย
ขอให้มันโดนสักทีอะ
อันนี้ ไม่โดนไม่โดนอันไม่โดน อาจารย์เฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ย เบรกไม่อยู่ เดี๋ยวหาคนไม่อาบน้ำมันจุ๊บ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  เฮ้ยมันเขาไม่อาบน้ำอ่ะ
ทำไม
สาบ เขาโดนสาบ มีใครอยู่ไหม ฮัลโหล
อะไร
มานี่ทำ quest
ไม่คุยแล้วจะไปนอนแล้ว
ช่วย quest ก่อนนะ quest กิวอะรับยัง
ใช่เหรอ
ใช่
ทำเสร็จไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มันมี quest ให้ quest หนึ่งอะ
ไม่มีมีเหรอ
มีไปดูดิดิชิซอแลนอะ
เอา
มีไหม ซอแลนดิซอแลน
เกลียด เกลียดมาก
มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรตรงนี้อ่ะ quest 5